สวัสดีทุกคนค่ะ เจอกับครัวบ้านๆอาหารอร่อยเช่นเคยนะคะ วันนี้มีสูตรโดนัทสไตล์ญี่ปุ่นมาฝากค่ะ หรือว่าโดนัทนมสดนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะ มาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ อันนี้เป็นนมสดนะคะ 160 กรัมค่ะ น้ำตาลทราย 30 กรัมนะคะ แล้วก็ผสมยีสต์ลงไป 5 กรัมค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ตามด้วยไข่ไก่ 1 ฟองค่ะ ไข่ไก่นี้ก่อนที่จะผสมลงไปให้ตีแตกก่อนนะคะ แล้วก็เทลงไปรวมกันได้เลยค่ะ พักไว้ประมาณ 5 นาทีนะคะ ส่วนนี้เป็นเนยเค็มนะคะ 40 กรัมค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ตอนนวดแป้งนะคะ ก่อนที่เราจะนวดแป้งให้ร่อนแป้งก่อนค่ะ ใช้เป็นแป้งอเนกประสงค์ 350 กรัมนะคะ มาถึงขั้นตอนการนวดนะคะ ก็ง่ายๆเลยค่ะ วันนี้จะใช้เป็นเครื่องนวดนะคะ คนแป้งให้พอเข้ากันก่อนประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เทส่วนของเหลวทั้งหมดลงไปได้เลยนะคะ นวดพอส่วนผสมเข้ากันนะคะ ให้สังเกตดูค่ะ ถ้าแป้งและของเหลวจับตัวเป็นก้อนและใส่เนยลงไปได้เลยนะคะ ใช้เป็นเนยเค็ม 40 กรัมค่ะ ถ้าใช้เป็นเนยจืดก็ใส่เกลือลงไปประมาณ 1/4 ช้อนชานะคะ ในคลิปนี้พี่จะใส่กลิ่นวานิลาลงไปนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ปิดฝานวดให้ครบ 30 นาทีนะคะ ถ้าแป้งได้ที่ก็จะออกมาเหนียวนุ่มแบบนี้ค่ะ เราจะปิดพักไว้ 30-40 นาทีนะคะ สูตรนี้สามารถนวดมือได้นะคะ เพราะว่าปริมาณไม่เยอะค่ะ ระหว่างรอก็จะมาตีส่วนของวิปปิ้งครีมไว้นะคะ ใช้ 250 กรัมค่ะ อันนี้เป็นแยมสตรอเบอรี่นะคะ ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ขั้นตอนการตีวิปครีมก็ง่ายๆเลยค่ะ ใช้เป็นสปีดกลางถึงสูงนะคะ ตีไปเรื่อยๆค่ะ ขึ้นฟูประมาณหนึ่งนะคะ ก็ผสมแยมลงไปได้เลยค่ะ แยมใครจะใช้เป็นรสชาติอื่นก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบกันเลยค่ะ วันนี้พอดีมีสตรอเบอรี่สดอยู่แล้วนะคะ ก็เลยใช้เป็นแยมสตรอเบอรี่ค่ะ ใส่แยมทั้งหมดลงไปแล้วค่อยๆตีนะคะ ใช้เป็นสปีดต่ำค่ะ ตีให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ ก็จะได้เป็นสีชมพูอ่อนๆแบบนี้ค่ะ มาดูครีมสตรอเบอรี่ที่ตีเสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่เลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ ใส่ถุงบีบแช่ตู้เย็นไว้รอเลยค่ะ เวลานำมาใส่ไส้จะเซ็ตตัวดีมากเลยนะคะ ตัดมาตอนที่แป้งพักครบ 30 นาทีค่ะ นำแป้งออกมากดไล่อากาศออกนะคะ ถ้าใครจะทำเป็นชิ้นขนาดเท่ากันหมดก็ชั่งแล้วก็หารเอานะคะ จะเอากี่ชิ้นค่ะ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ตามชอบนะคะ ในคลิปที่ทำวันนี้ก้อนละ 50 กรัม พี่จะทำอยู่ 8 ก้อนนะคะ ที่เหลือพี่จะตัดเป็นก้อนเล็กๆกลมๆค่ะ ถ้าใครทำเป็นก้อน 50 กรัมทั้งหมดเลยไม่ทำก้อนเล็กก็จะได้อยู่ 10 ก้อนนะคะ แบ่งแป้งได้ตามจำนวนที่เราต้องการแล้วนะคะ คลึงแป้งให้กลมๆเลยค่ะ อย่าลืมบีบด้านล่างให้สนิทนะคะ ที่รอยต่อค่ะ แล้วก็คลึงต่อให้กลมๆนะคะ เราจะปิดแป้งพักไว้ประมาณ 20 นาทีค่ะ นี่นะคะ คลึงเสร็จเรียบร้อยพักไว้ 20 นาที เดี๋ยวมาเจาะรูกันค่ะ วิธีเจาะรูก็ตามนี้เลยนะคะ ง่ายๆค่ะ ใช้เป็นหัวบีบนะคะ จุ่มแป้งแล้วกดลงไปตรงกลางค่ะ อันนี้ใช้เป็นอันเล็กนะคะ เพราะว่าโดนัทสไตล์ญี่ปุ่นเราจะไม่เจาะรูกว้างค่ะ เราต้องการให้รูปร่างของโดนัทอวบๆขาวๆนะคะ ก็เลยเจาะรูประมาณนี้ค่ะ เวลาทอดเขาก็จะกว้างขึ้นอีกนิดนึงนะคะ เวลาเราเอาตะเกียบหมุนๆค่ะ เจาะแบบนี้ไปเรื่อยๆจนเสร็จทุกชิ้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะปิดไว้อีกประมาณ 10 นาทีก่อนทอดค่ะ ระหว่างนี้เราก็มาเตรียมส่วนของน้ำมันทอดนะคะ น้ำมันที่ใช้ต้องเป็นน้ำมันใหม่นะคะ แล้วก็น้ำตาลสำหรับคลุกโดนัทเลยค่ะ เราไม่ใช้ไอซิ่งนะคะ สังเกตดูความร้อนของน้ำมันนะคะ ใช้ตะเกียบไม้จุ่มลงไปค่ะ จะมีฟองขึ้นนิดๆแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ ไม่ต้องรอให้ร้อนจัดนะคะ เดี๋ยวโดนัทจะไหม้เร็วหรือว่าสีเข้มเร็วนั่นเองค่ะ ใส่โดนัทลงไปนะคะ จะใช้เวลาทอดด้านละประมาณ 1 นาทีค่ะ อันนี้จะเป็นกระทะแรกนะคะ อาจจะใช้ประมาณ 1 นาที ถ้าเป็นกระทะที่ 2 อาจจะไม่ถึงด้านละ 1 นาทีนะคะ แล้วก็ดูเอาค่ะ ถ้าแป้งด้านล่างสุกนะคะ ก็พลิกกลับด้านได้เลยค่ะ โดนัทสไตล์ญี่ปุ่นจะออกมาสีไม่เข้มนะคะ สังเกตดูได้เลยค่ะ อันนี้คือสุกแล้วนะคะ แต่ว่าสีจะไม่เข้มค่ะ จะออกสีขาวๆนวลๆแบบนี้นะคะ ทอดอีกด้านหนึ่งให้สุกเท่ากันก็ตักขึ้นพักได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะทอดให้ดูอีก1กระทะนะคะ สำหรับกระทะต่อไปก็จะเอาให้สีเข้มกว่านี้นิดนึงค่ะ การทอดโดนัทให้สีสวยนะคะ สุกถึงข้างในไม่ยากค่ะ แค่เราคุมไฟนะคะ ไม่ให้น้ำมันเดือดขึ้นมาให้คงความร้อนอยู่ประมาณเดิม ตลอดการทอดนะคะ ก็จะได้โดนัทที่สีสวยงามตามที่เราต้องการค่ะ ตอนนี้ด้านล่างสุกเรียบร้อยนะคะ เราก็พลิกกลับด้านค่ะ ทอดอีกด้านหนึ่งให้สุกสีเท่ากันนะคะ ก็ตักพักไว้ได้เลยค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ในการทอดโดนัทให้ได้สีสวยตามที่เราต้องการค่ะ เดี๋ยวพี่ขอทอดก้อนเล็กๆที่ยังเหลืออยู่ให้เสร็จก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเพื่อนๆขอตัดมาตอนที่ทอดเสร็จเรียบร้อยค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ มีทั้งสีเข้มขึ้นนิดนึง แล้วก็สีขาวนวลเลยค่ะ อันนี้เป็นน้ำตาลโดนัทนะคะ คลุกลงไปได้ค่ะ ทั้งที่ยังอุ่นๆอยู่เลยค่ะ คลุกตามชอบนะคะ โดนัทสไตล์ญี่ปุ่นสามารถทานได้แบบนี้เลยนะคะ คลุกน้ำตาลแล้วเสิร์ฟได้เลยค่ะ ถ้าใครชอบใส่ไส้นะคะ ก็ใส่ไส้เหมือนในคลิปได้ค่ะ สูตรที่ทำวันนี้จะไม่หวานมากนะคะ เพราะว่าจะนำมาคลุกน้ำตาลแบบนี้นั่นเองค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบให้แป้งหวานขึ้นมาอีกนิดนึงก็สามารถเพิ่มน้ำตาลในขั้นตอนการผสมแป้งได้นะคะ การใส่ไส้ก็ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ วิปปิ้งครีมที่เราตีไว้นะคะ ผลไม้ตามชอบค่ะ ใส่ลงไปได้ตามที่เราต้องการนะคะ เกือบลืมบอกไปนะคะ ถ้าใครจะใส่ไส้ผลไม้แบบนี้แนะนำให้ใส่แล้วทานเลยค่ะ ถ้าเราใส่แล้วนำไปแช่ตู้เย็นเวลาทานอาจจะต้องเอาออกมาวางไว้ให้คลายความเย็นก่อนถึงจะทานอร่อยนะคะ จะได้ไม่ต้องเอาแป้งโดนัทไปแช่ตู้เย็นนั่นเองค่ะ นี่นะคะ ใส่ไส้เสร็จเรียบร้อยก็จะประมาณนี้ค่ะ โรยน้ำตาลนิดหน่อยนะคะ น้ำตาลนี่แนะนำเลยค่ะ ให้เป็นน้ำตาลโดนัทโดยเฉพาะนะคะ จะไม่ละลายง่ายค่ะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองทำทานกันดูนะคะ ดูจบแล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ สำหรับวันนี้คงต้องลากันเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ